สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายเพ็ญอัปเดตข้างบ้านแต่เช้าเลยค่ะ ยายเพ็ญใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ อัปเดตข้างบ้านให้ดูค่ะ เนี่ยฝนไม่ตกมาสี่ห้าวันนะคะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ รถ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  รถรถ รถรถ รถนั่งก่อนมา รถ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 อยู่เฉยๆ ไม่เอา รถมาหนูชอบเล่นข้างทางอ่ะ ไปไปมาในบ้านเราดีกว่ามา หนูชอบเล่นนะข้างทางมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มาเลย เล่นข้างทางตลอดเลย นั่งเงี้ยชอบ นี่น้องไม่อยู่น้องไประยอง น้องตัวน้อยไประยอง ไปเลยเข้าบ้านไปเลย ยัง นั่น ไม่ไปอีก ไปเลย เด็กปิดเทอมก็เงียบเงียบเลย ไปไหนอีก หืยัง ไปไหนอีก เดินข้างถนนตลอดเลย รถนักเลงเลยอ่ะ นั่น เด็กๆปิดเทอม เงียบเชียบ ปิดเทอมเสร็จก็ไประยองกันหมดเลยไปอยู่กับแม่เล็กเขาเอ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 า เอาเอาเอา เจ๊ เจ๊ ระวังรถนะวิ่งแต๊ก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 อยู่เงี้ย ไปยังเนาะ ยัง แล้วหนูจะมาเดินตามยายทำไม ไปเลยข้างทาง ไปแล้ว กลับบ้านดีกว่า มา เร็ว นั่น นั่นดู เรียกมานี่ ยัง สุดสุด สุดสุดเด้อนั่งงั้นแหละ มาเลย มาเลยสดเร็ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน หมอกอ่อนๆ ไปฝนต้นหนาวแล้ว คุณหนู ถนนไหม ถนนไหม รู้จักคำว่าถนนไหม ฮะรู้จักไหมคำว่าถนนน่ะ ไปไปไปมาเร็ว มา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  มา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  เร็ว นั่นนั่นรถมา มา ไปเลย ยัง ตกลงจะเล่นกับแมวใช่ไหมเนี่ย เอาเข้าบ้านไม่ยอมเข้าอ่ะ ไปเลย ยัง หมอบอีก เร็ว หางนี่เนาะ นักเลง นอน มาเถอะ มาเร็ว ไปแล้วรำคาญ ไปแล้วรำคาญมันมา เสียงรถมาอีกแล้วรถอยู่ไหนอะ เสียงรถแล้วเร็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 ว เสียงรถมาอีกแล้ว น้ำสด น้ำสด มาเร็ว